อ่ะมาดูพื้นที่ดีๆกันบ้างครับคุณผู้ชมครับเรื่องดีๆที่เราจะมีความสุขในทุกวันนะครับเรื่องดีๆ We Share ในวันนี้ครับจะพาไปดูเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งระหว่างที่มีคนอยากจะกระโดดอยากจะฆ่าตัวตายอยู่ในโลกนี้ไม่ไหวแล้วมีคนพลเมืองดีเห็นเหตุการณ์แล้วเข้าไปช่วยเกลี้ยกล่อมเกลี้ยกล่อมไม่พอสละเงินทุนทรัพย์ส่วนตัวมอบให้อีกต่างหากแล้วก็เสนออนาคตที่ดีให้กับคนคนนี้ด้วยครับ
พี่ไม่มีงานทำไปทำกับหนูไหม หนูหนูเปิดคลินิกอยู่ตรงในตลาดอะพี่ไปทำกับหนูไหมจะไม่ต้องกระโดดสะพานไปไหม ไปเถอะชีวิตเรามีค่ากว่าเยอะ
โอ้โหใจเธอยิ่งใหญ่จริงๆนะครับพลเมืองดีคนนี้แหละครับร่วมกับท่านอื่นๆเนี่ยช่วยกันเกลี้ยกล่อมและก็หาทางออกให้กับคนคนนี้ครับหญิงวัย ยี่สิบสอง ปีที่กำลังยืนอยู่บนสะพานครับยืนอยู่บนขอบแล้วล่ะพร้อมที่จะกระโดดลงไปแล้วครับด้านล่างรถราเต็มไปหมดนี่คือถนนมอเตอร์เวย์ครับ
โอ้โฮ
อยู่ตรงสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังมอลาดกระบังแถวๆนั้นนะครับสะพานนี้
ค่ะ
หลังจากทราบมาว่าหญิงคนนี้เครียดเพราะว่าเป็นหนี้พนันออนไลน์ครับ เจ้าของคลิปเนี่ยก็เลยเข้าไปช่วยกันเกลี้ยกล่อมแล้วก็สัญญาว่าเดี๋ยวจะช่วยแก้ไขปัญหาหนี้สินที่มีอยู่ให้กับพี่พี่อย่าโดดเลยชีวิตพี่มีค่ากว่านั้น แล้วก็บอกว่าอ่ะถ้าพี่ต้องการเงินไปใช้หนี้เดี๋ยวมอบเงินให้ หนึ่งหมื่น บาทให้ไปใช้หนี้ก่อน แล้วจากนั้นจะให้ไปทำงานที่คลินิกด้วยคลินิกอยู่ในตลาดตรงนี้แหละ เจรจาไปเจรจามาน่าจะทำให้คนคนนี้คิดได้แล้วครับ เนี่ยสุดท้ายได้ผลนะครับหญิงคนนี้นั่งพื้นเจรจานั่งกันอยู่นานพอสมควรสุดท้ายหญิงที่อยากกระโดดสะพานยอมลงมาครับ
คือตอนแรกคุณแม่บอกนะเวลานั้นเลยนะคะว่าสามพันหนูก็เลยมองว่าเออพอหนูคุยกับคุณแม่เนาะเออน้องเป็นแค่สามพันหนูก็เลยบอกเอางี้ละกันหนูเลยก็ตะโกนไปถ้าพี่ให้หมื่นหนึ่งหนูลงมาเลยเดี๋ยวพี่ให้หมื่นหนึ่งหนูลงมาเลย น้องลงมาเลยเดี๋ยวพี่ให้หมื่นหนึ่งลงมาเลยไม่ต้องคิดมากเดี๋ยวพี่ใช้หนี้ให้คือตอนแรกมันคิดอะไรอยากให้น้องลงมาเพราะกลัว พอเราทำบุญยังมากกว่านี้ใช่ไหมอันนี้ชีวิตหนึ่งคนอะหมื่นเดียวเดี๋ยวพี่ให้เลยตอนแรกเขาไม่ยอมมาก็เลยบอกว่าเอางี้ละกันถ้าไม่มีงานทำมาทำกับพี่ได้นะเหมือนทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตเขาอะมีคุณค่าแบบ เหมือนมีกำลังใจอะ
นี่คือพลเมืองดีแล้วครับที่เสนอทางออกให้กับหญิงที่อยากจะคิดสั้นฆ่าตัวตายโดยการกระโดดลงไปจากสะพานด้านบนนี้สู่พื้นถนนด้านล่างนะครับพลเมืองดีคนนี้เป็นเจ้าของคลินิกด้วยเขาบอกว่าโอ้โหงัดเอากลยุทธ์ทุกอย่างเลยนะที่เคยถามที่เคยพูดคุยกับคนไข้อะที่มาใช้บริการอ่ะ
ครับ
ก็เอามาประกอบกันตรงนี้แหละมาใช้ แล้วโดยส่วนตัวเนี่ยตัวเองบอกว่าเธอเป็นคนชอบทำบุญชอบช่วยเหลือ ชอบที่จะดำเนินการแบบนี้ให้คนอื่นมีความสุขอยู่แล้ว
อืม
นะครับก็เลยเสนอเงื่อนไขด้วยความจริงใจเลย
ครับ
แล้วก็ให้กำลังใจคนที่เขามีปัญหาแบบนี้ครับ เธอเห็นคุณค่าของทุกชีวิตแล้วบอกว่าทุกชีวิตทุกวิกฤตมีทางออกเสมอ
อืม คือเหตุการณ์นี้เนี่ยตัวพี่จินกันซินีเนี่ยส่วนตัวเนี่ยผมเนี่ยรู้จักกับญาติของพี่จิน
อืม
แล้วคุยกันเรื่องนี้
ครับ
พอคุยกันเรื่องนี้เนี่ยพูดถึงข่าวนี้ปรากฏว่าอ้าวเป็นญาติกันเหรอเขาก็เล่าให้ฟังว่าพี่จินเนี่ยแกเป็นคนแบบนี้เลย
อืม
เป็นคนเอื้อเฟื้อใจบุญ
ค่ะ
ครับ
ช่วยเหลือทำบุญทำทานช่วยเหลือคนมาตลอดเลยครับ
โอ้โฮ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ทำโดยที่ไม่ได้คิดอะไรนะ
ครับ
ทำมาเยอะครับจนกระทั่งมีเหตุการณ์เนี้ยที่เป็นข่าวขึ้นมา
อืมนี่แหละ
เพราะในโลกออนไลน์แชร์กันเยอะฮะ
น่ารักจริงๆน่ารักจริงๆนะครับมีเรื่องราวดีๆแบบนี้มีบุคคลใกล้ชิดที่เป็นคนดีแบบนี้คุณผู้ชมส่งมาบอกกันครับคุณผู้ชมครับส่งเข้ามาบอกกันที่ Facebook Fanpage ของเรา MONO NEWS นะครับหรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ของเราก็ได้ติดต่อผ่านทางช่องทางไลน์ก็สะดวกดีนะครับสามารถส่งมาบอกกันได้ตลอดเวลาครับ